วันนี้ฝรั่งต่างชาติมาชมวิวชั้นเจ็ดไอคอนสยามเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมหลายอีหลี ดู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  นี่คือเป็นสวรรค์ชั้นเจ็ดของไอคอนสยามอยู่ประเทศไทย เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ โอ้โห ดูดูสาวสวยสาวงามมากๆ โอ้โห ฝรั่งต่างชาติเริ่มทยอยเดินมาแล้วท่านผู้ชม โอ้โหชั้นเจ็ดไอคอนสยามเนี่ย ดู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  สุดยอดมากๆ เขาเจ้ามาเที่ยวมาชมวิว ถ้าไผมาไอคอนสยามบ่มาชมวิวตรงนี้ ถือว่ามาบ่ถึงมาบ่ฮอดเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห นี่คือความสวยงามมนต์เสน่ห์ของไอคอนสยาม ประเทศไทยทำได้ทำถึง ทำเก่งมากๆ วันนี้เป็นวันจันทร์ท่านผู้ชม วันจันทร์ คนมาเที่ยวกัน วันนี้เยอะมากๆ พิเศษมากๆเลย พิเศษจริงๆเนี่ย อุ้ย ฝรั่งต่างชาติเขาก็ดูกันใหญ่เลย โอ้โห ดู มีแต่คนสวยคนงามทั้งนั้นเลย สุดยอดมากๆ เขามาเจ้ามาเที่ยว เคยเห็นบ่ท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ นี่คือประเทศไทยเมืองไทย แต่ฝรั่งต่างชาติมาดูมาเที่ยวกันเยอะมากๆ ตึกสูงๆสวยๆงามๆ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะมีเรือดินเนอร์ เรือดินเนอร์ลอยอยู่ บ่ขาดสาย ประเทศไทยทำได้ทำถึง ทำได้จริงๆ โอ้โห บอกได้เลยว่าอลังการมากๆ สวยงามมากๆ ดูเรือดินเนอร์ก็ ลอยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา พาฝรั่งต่างชาติเที่ยว เคยเห็นบ่ครับ เคยเห็นบ่ครับ ประเทศไทยแท้ๆเด้อนี่ บ่แม่นประเทศนอก บ่แม่นประเทศญี่ปุ่นเกาหลีบ่แม่นประเทศจีนบ่แม่นประเทศฝรั่งต่างชาติ นี่คือประเทศไทยบ่แม่นเมืองดูไบ นี่คือเมืองไทย โอ้โห เมืองไทยแท้ๆ เมืองไทยจริงๆ ฝรั่งต่างชาติเขาก็ก้มส่องมองแบบนี้ ฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย บอกว่ารักประเทศไทย นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ วิวที่สวยงามมากๆ สุดๆ คืออยู่ไอคอนสยามในตรงนี้เลย ยกให้ตรงนี้ ในหลวงรัชกาลที่สิบก็เด่นมากๆ สง่างามมากๆ นี่ก็จะเป็นผู้สาวหน้าเนียนมากๆเลย สวยงามมากๆ มาดูสกายวอล์กไฟ ว้าวเขาเจ้าเปิดท่านผู้ชม อยู่ชั้นเจ็ดไอคอนสยามมีแบบนี้ แล้วก็เนี่ย ดู เขาเจ้าทำใหม่เด้อนี่ทำใหม่นี่ เป็นรูปการ์ตูนลอยอยู่เนี่ย เขยภูไทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทจะขอลาจบคลิป คลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ